กราบสวัสดีชาว badbeat channel ทุกท่านครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และในวันนี้ผมจะขอนำเสนออีกหนึ่ง hand ที่น่าสนใจที่อยู่ในรายการ Triton Poker ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าเป็นการเล่นในสไตล์ของ Short Deck Poker แล้วก็เป็นการเล่นแบบ cash game ด้วย นั่นหมายความว่าชิปบนโต๊ะนั้นมีมูลค่าเทียบเท่ากับเงินจริงนะครับ ส่วน hand นี้จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับชมได้เลยครับผม สถานการณ์ในตอนนี้นะครับ เคสและมิกิต้าเนี่ย call ไปแล้วนะครับ ซึ่งเคสเนี่ยถือ ace 10 suit ส่วนมิกิต้าถือ King Jack suit ถัดมาเป็นรุยเขาที่ถือ ace 10 off suit เนี่ยตัดสินใจ raise ไปที่ 26,000 เหรียญ ทางด้านพอปัวที่ถือ Queen 10 suit เนี่ยก็ตัดสินใจ call ตามไปครับ action ในตอนนี้ก็เลยวนกลับมาอยู่ที่เคสครับผม เคสก็เล่นไปนวดไปนะครับ ตัดสินใจ call ตามไปดูด้วยเช่นกัน แล้วดูครับ เป็น P flop แท้ๆนะครับ แต่ตอนนี้มูลค่า pot ปาไป 88,000 เหรียญแล้ว และในจังหวะนี้ครับ มิกิต้าตัดสินใจ all in ไปครับ pre flop all in ครับ ต้องบอกว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีมากๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมูลค่าของ pot เนี่ยมันใหญ่มากแล้ว ซึ่งถ้าหากเล่นกันตามปกติต่อไป สุดท้ายก็คงหนีไม่พ้นการ all in กันอยู่ดีครับ และการ all in ของมิกิต้าเนี่ยส่งผลให้รุยคาวตัดสินใจหมอบไพ่ไปเรียบร้อยแล้วครับ action ในตอนนี้จึงตกไปอยู่ที่พอปัวครับ ซึ่งทางพอปัวเองเนี่ยก็นั่งคิด action ของตัวเองเนี่ยนานมาก แล้วดูครับมิกิต้าที่เพิ่งตัดสินใจ all in ไป 260,000 เหรียญหมาดๆเนี่ยชนแก้วไวน์ดื่มกันบนโต๊ะโป๊กเกอร์แบบนี้เลยครับ ที่สุดแล้วพอปัวก็ตัดสินใจหมอบไพ่ไปครับทำให้ action เนี่ยกลับมาอยู่ที่เคสอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งทางด้านเคสเนี่ยก็ตัดสินใจ call ไปครับ เพราะว่าไพ่ของตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้แย่และ pot กองกลางเนี่ยมันก็ใหญ่จริงๆ มูลค่าของ pot กองกลางตอนนี้ปาเข้าไป 550,000 กว่าเหรียญแล้วครับ ซึ่งทั้งคู่ก็ตกลงกันว่าจะมีการเปิดไพ่ทั้งหมด 2 run นะครับ ถึงตรงนี้ผมก็ต้องขอบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าในการเล่น cash game เนี่ย ถ้าหากบนโต๊ะเหลือผู้เล่นเพียงแค่ 2 คนและมีการ all in เกิดขึ้นเนี่ย ทั้ง 2 คนสามารถตกลงกันได้นะครับว่าจะให้มีการเปิดไพ่กองกลางกี่รอบ ทีนี้เรามาดูไพ่รอบแรกกันครับ นี่ทางมิกิต้าก็ยืนยันว่า run 2 รอบนะครับ เปิดมาเป็น 10 7 9 โพดำล้วนครับผม ส่วนเธอนั้นเปิดออกมาเป็น 8 ดอกจิก มิกิต้าติด straight ไปแล้วครับ ทำให้เคสเนี่ยต้องลุ้นให้แจ็คออกที่ริเวอร์นะครับ จะได้เป็น straight เหมือนกัน และเปิดออกมาเป็น 9 ข้าวหลามตัดครับผม มิกิต้านำไปก่อน 1 run ครับ ทีนี้เรามาลุ้นกันต่อใน run ที่ 2 ครับผม เปิดออกมาเป็น King King Queen ครับ มิกิต้าขึ้นนำไปก่อนด้วยเซต King นะครับ แล้ว turn เปิดออกมาเป็นแหม่มหัวใจ ตอนนี้มิกิต้าติด full house ครับ แต่ว่ามีหัวใจ 2 ใบทำให้เคสเนี่ยลุ้น flush ได้ เพราะว่าในการเล่น short deck เนี่ย flush ใหญ่กว่า full house นะครับ แล้วดูริเวอร์เปิดมาเป็นแจ็คหัวใจครับ อือหือเคสติด Royal Straight Flush ครับ โอ้โห ฮือฮากันทั้งโต๊ะเลยครับ hand นี้ สรุปแล้วก็แพ้ชนะกันคนละ 1 ครั้งนะครับทำให้แบ่งกำไรกันคนละครึ่งครับผม แต่ต้องยอมรับเลยว่า run ที่ 2 เนี่ยสวยงามมากจริง ๆ